ส่ำนี้ก็ฮ้อนแล้วล่ะ มื้อวานนี่เพิ่นย่างหมู เพิ่นเหลือเมื่อคืนนี่ ฮ้อน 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 อันนี้ปลาลืมเก็บ ไคอยู่ มันนอนเฝ้า ไอ้ตัวนี้มันนอนเฝ้า <laughs> มันบ่ลอย มารยาทดี ลืมเฝ้า ลืมเก็บ บ่ บ่แม่นหมา บักกี้ บ่แม่นหมาดอกบักกี้ มารยาทดี มันนอนเฝ้า ค่อยหยิบขึ้นเทื่อละหน่อย นี่ พอแล้ว นี่ล่ะ เรียบร้อย คลิปนี้ เก็บกระทะแล้ว เก็บใส่นี่แล้ว เดี๋ยว ฝาหม้อ ปึ๊บ นี่ เก็บ อาจสิค่ำๆ จักหน่อย รดน้ำ ดับไฟ ผู้เฒ่าตูดไปตูดมาอยู่ผู้เฒ่า เอา ฝากขอบคุณหลายๆ กับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม